โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่ใน game Dead by Daylight นะครับผมกะว่าจะมาเล่นเป็น Survivor นะครับ ก็ผมไม่เคยเล่นเลยนะ game นี้ไปเรามาเล่นกันเถอะว่าจะเป็นยังไง ไม่ใช่ไม่เคยเล่นผมเล่นมาแค่ตาสองตาเอง โอเค ก็ได้เรียน tutorial ไปว่ามันเล่นยังไงอะไรประมาณนั้นไปนะฮะ ก็ไป ไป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  โอ้โอ้โอ้ ผมไม่ของผม จริง มาครับผม ดุยอะ ตุ่มดุยอะไป มันไปก่อนใช่ไหม มันต้องกดตัวอะไรนะผมลืมแล้วอะ แท็บปะ โอ๊ย เราหนีดีกว่าเราหนีละเราหนีแล้วเราหนีแล้ว ไม่ใช่แท็บหมายถึง spacebar ใจอะ เสียงหัวใจทุกคนผมได้ยินเสียงหัวใจ โอเคเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วอุ้ยทำไมมันมีสีส้มๆด้วย เดี๋ยวแบบว่าเราไป ต้องมันไฟอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมทำพลาดนะเพื่อนเลยโดนเลย ปุ๊บจริงๆนะ เอ้ยโอ้โหอีกแล้ว ไม่ทันได้มองจริงไม่ทันได้มองจริง โอ้ย ตั้งสติตั้งสติ ขอโทษนะครับที่ต้องมาดูความกลางผมแต่ว่า จริงมันจะไม่มีรอบต่อไปละทุกคนเชื่อใจผม ผมมาเป็นเทพ การกดจังหวะให้ตรงแต่เมื่อกี้คือซ้อมนะ วอร์มมือวอร์มมือ เปิดกล่องก่อน จะเจออะไรไหมอะ เย้ยกล่องก็มีอยู่แค่นี้หาอะไรครับ เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม ราเมนกายคุง ล้มไม่งั้นหรอ เออเนี่ยครับมันก็ ธรรมดาเลยโอ้ยฉุยเนี่ย ไม่ทันได้เตรียมใจแต่ก็ยัง <coughs> ก็ยังโดนนะ ธรรมดามากทุกคนเป็น ความธรรมดานะธรรมดาธรรมดาความธรรมดาใช่ ไปช่วยเพื่อนนะฮะ เราก็ปั่นไฟเป็นหน้าที่ที่ Survivor ต้องทำนะเพื่อการหนีออกไปจาก ฆาตกรนะครับโอ้โห มันแบบ เพื่อนช่วยได้นะเพื่อนช่วยได้ ถือว่ากลมกล่อมอยู่เหมือนกัน เร็วๆหน่อยได้ไหมกดดันจังเลยอะ เพื่อนล้มอีกแล้วอ้อยนี่ไงโอ้โหเพื่อนไม่น่าล้มเลยเพื่อนแต่ไม่เป็นไรมันน่าจะไปสนใจนั้นอยู่ ฮะ เออมันจะมีเสียงนี่เองผมไม่ค่อยได้ฟังนะ เสียงมันเบาไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร โอ๊ยไปดีกว่า มันมาจริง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 มา รู้ได้ไงอ่ะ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  โอ้โหโดนโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยหนีก่อนเลยหนีก่อนเลยหนีก่อนเลยโอ้โดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยเอ้า fucking ไม่ใช่ อย่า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 ขอร้องขอร้อง เดี๋ยว หนีได้หรอ คน <coughs> ผมหนีได้แล้ว เพื่อนไม่ โอ้โหจริงๆเลยจริงๆเลย ผมขอหิวก่อน อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา เพื่อนอย่าทำอย่างนั้น ไอ้บ้าฟัก โอเคสวยสวยแตก โอ้ย อย่าไม่เตะ เอดีด้วย อย่าไม่เตะ อย่าทำอย่างนี้ไม่ แกไม่มีสิทธิ์ อย่าหยุดเดี๋ยวอ่ะ โอเคโอเคโอเคเพื่อน助けてくださいเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยยกมือแล้วยกมือแล้ว เฮ้ยมันมาเพื่อนมา เพื่อน คงไม่ใจดำปล่อยเพื่อนตายอย่างนี้ใช่ไหม เย้มีคนมาช่วยแล้ว วิราเมงกายคุงไม่มันดูมันทำเพื่อนเราทุกคน อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษ อุ้ยอ๋อเพื่อนไปสู่สุคติแล้วนะ ตีกัน เฮ้ย ไม่ได้ว่ะไม่ได้จริงอ่ะทุกคน ปั่นไฟกันครับทุกคนอันนี้ปะ เดี๋ยวคิดโดคิกันเหรอ สติ ไม่นะบอสเซน เฮียพยายามจะหนีสิ รอก่อนรอก่อนบอสเซน เราต้องมาช่วยนายให้ได้ แตกมากๆแล้วอะ ช่วยก่อนขอไปช่วยก่อน ใจเต้นเต้นสั่นเลยอีกแล้ว ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วรอก่อนนะ บอสเซนคุง รอก่อนนะ โอเค ไปช่วยเพื่อนนะฮะ ไม่นะ จากโก้ เฮ้ยผมไม่น่าเลยเมื่อกี้พอผมปั่นไฟพลาดแท้ๆเลยอะ อย่าเพิ่งตายนะ ต้องไม่ยอมแพ้ จะไปช่วยจากโก้868กันฮะ เบโดคิโดคิอีกแล้ว จากโก้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้อ้าวมาแล้ว จากโก้จากโก้ จากโก้ ไม่นะนี่มันอะไรกันวะเนี่ย บ้าจริง ยกแล้วมันยกแล้วผมต้องปัดไฟเครื่องนี้ให้เสร็จไม่งั้นเราจะไม่คืบหน้าอะไรเลย ขอร้องละ ไม่นะ ส่งไปถูกส่งไปไม่นะตายแล้วจริงไม่แล้วผมเหลือจากโก้2คนละ ไม่นะมันแย่สุดไปเลยโอ้ fuck แต่ผมยัง ยืนหยัด รุ่นพี่กำลังมา จะหลบในพงหญ้าไม่เห็นหรอก เพราะอะไรครับ เพราะผมโคตรโหด จากโก้ ไม่นะจากโก้ ไม่นะจากโก้ ไม่โอ้เหลือกูคนเดียวแล้ว Oh my god fuck for God's sake for God's sake bitch ทีนี้เราต้องหาทางหลุมใช่ไหม ทุกคนผมไม่เคยเลย การเล่นมา
お前はもう死んでいる。
อ้าวอ้าว อันนี้คือผมโชคดีว่ะ <laughs> ทุกคน มันง่ายอย่างนี้เลย Oh my god รอดได้ไงอ่ะ ถือว่าเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในทีมแต่ก็ยังรอดมาได้นะฮะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้นะฮะก็มาลองเล่น สนุกๆนะฮะผมก็ ประมาณนั้น ก็ได้กรี๊ดไปก็ถือว่าพอพึงพอใจนะก็พึงพอใจอยู่นะ ใช่ไหม ก็ได้อยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ ช่วงนี้โควิดอยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ บ๊ายบายครับตบมือครับผม